เรื่องย่อละครเรื่องลิขิตรัก The Crown Princess นาวาตรีดวิน นายทหารนาวิกโยธินประจำหน่วยรบพิเศษชายหนุ่มผู้มีความศรัทธาในความรักและตั้งปฏิญญากับตนเองว่าชีวิตนี้จะรักเดียวใจเดียวและแต่งงานกับผู้หญิงเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะพ่อที่เป็นนายทหารใหญ่ได้สั่งไว้ก่อนเสียชีวิตดวินจึงเป็นหนุ่มโสดสุดยอดสาวๆที่หมายปองแต่ไม่มีใครได้เป็นเจ้าของสักทีไม่ว่าคุณหญิงสวนีผู้เป็นแม่จะพยายามหาผู้หญิงที่สุดแสนจะ perfect มาให้แต่ดวินต้องหาข้อเสียและจุดบกพร่องของผู้หญิงคนนั้นได้ทุกทีจนทุกคนสงสัยว่าผู้หญิงในฝันของเขาต้องเพียบพร้อมขนาดไหนถึงจะเอาชนะใจผู้ชายช่างเลือกอย่างดวินได้นอกจากความช่างเลือกแล้วดวินยังมีความเนียบในการทำงานอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เขารักอาชีพทหารสุดหัวใจตั้งแต่เกิดมาไม่เคยคิดอยากเป็นอย่างอื่นด้วยความเป็นคนมุ่งมั่นและฝึกหนักดวินก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญอย่างรวดเร็วเป็นหัวหน้าทีมเฉพาะกิจชื่อดีทรีมทำหน้าที่ปฏิบัติการลับสุดยอดโดยเฉพาะการอารักขาบุคคลสำคัญระดับโลกไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ต่างๆดีทีมประกอบไปด้วยดวินทำหน้าที่หัวหน้าทีมกันหรือเฮียกัน อายุมากสุดในทีมนักแม่นปืนผู้เงียบขรึมพูดน้อยแต่พูดแล้วช่างบาดลึก กันคือคนที่รู้ใจดวินมากที่สุด ลิงนายทหารรูปร่างเพรียวปราดเปรียวเคลื่อนไหวได้รวดเร็วถนัดการต่อสู้มือเปล่ากะล่อนกวนหิน นายทหารร่างใหญ่กล้ามแน่นแรงเยอะและมีความสามารถเกี่ยวกับเครื่องยนต์ทุกชนิดหน้าตาคมเข้มหล่อเหลา มักจะพูดจาเฉยๆโดยเฉพาะเวลาจีบหญิง คนสุดท้ายของทีมคือดานิกาหรือแพน ผู้หญิงคนเดียวของทีมเป็นลูกพี่ลูกน้องของดวิน ดานิกาเป็นคนช่างสังเกตและเป็นคนที่เก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดีเป็นเหมือนคลังข้อมูลของทีมดวิน ด้วยความเก่งระดับเทพของทีมทำให้ดวินมีภารกิจให้ทำตลอดเวลาไม่เคยได้พักมาเป็นเวลาหลายปีแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้พักร้อนเป็นเวลา5วัน 5วันที่แสนมีค่าดวินรีบให้กันขับเรือไปส่งเขาที่เกาะแห่งหนึ่งอันแสนห่างไกลเกาะที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆทั้งสิ้นนอกจากธรรมชาติอันแสนสงบและสวยงาม เดิมกองทัพเรือเคยใช้เกาะนี้สำหรับฝึกหน่วยรบพิเศษซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวินชอบมากที่สุดทุกครั้งที่มีเวลาว่างเขาจึงมักจะมาพักที่เกาะนี้เพื่อทบทวนสิ่งที่เคยได้ฝึกไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำลึกปีนผาวิ่งขึ้นเขาหรือเอาตัวรอดในป่าดวินมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบบู๊สุดๆโดยไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายแต่ดวินหารู้ไม่การมาพักครั้งนี้เขาต้องพบกับความวุ่นวายอย่างที่สุดในอีกด้านหนึ่งของฟากฟ้าอันไกลโพ้นดินแดนแห่งรีสอร์ทประเทศเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามรีสอร์ทปกครองด้วยระบบกษัตริย์มาช้านานประชาชนส่วนใหญ่ทำการเกษตรและมีสินค้าส่งออกที่สำคัญคือทองคำประชาชนทุกคนให้ความเคารพกษัตริย์และราชวงศ์มายาวนานแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหญิงอลิสองค์รัชทายาทที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งไม่นานถูกลอบทำร้ายระหว่างเดินทางไปพักผ่อนที่พระราชวังกลางป่า คนร้ายบุกจู่โจมโดยไม่มีใครตั้งตัว โชคดีที่อลิสใช้ความสามารถทางการต่อสู้ที่ได้ฝึกฝนมาอย่างดี ตอบโต้และเอาตัวรอดหลบหนีมาได้อย่างหวุดหวิด อลิสรีบกลับเข้าวังและพุ่งตรงไปต่อว่าแคทเธอรีนหรือเคทลูกพี่ลูกน้องที่ไม่ถูกกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่เคทกลับหัวเราะใส่หน้าและบอกว่าเธอไม่รู้เรื่อง ให้ไปลองคิดทบทวนดูดีๆ เพราะตอนนี้มีหลายคนที่อยากให้เธอตาย ศัตรูของอลิสไม่ใช่แค่คนเดียว คำย้อนสอนของเคททำให้อลิสถึงกับจุก เพราะมันคือความจริง เคทเป็นลูกของลุง เจ้าชายอังเดร ที่ตอนนี้แต่งงานกับโมนา แม่เลี้ยงของอลิส และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน คืออลัน ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องชายต่างพ่อของเธอ เจ้าหญิงอลิส เจ้าหญิงเคท และเจ้าชายอลัน สามคนที่มีศักดิ์พัวพันกันอย่างใกล้ชิด เจ้าหญิงเคทไม่เหมาะสม เพราะพ่อของเธอทำตัวไม่เหมาะสม ส่วนเจ้าชายอลันไม่เหมาะสม เพราะพ่อแม่ของเขาทำตัวไม่เหมาะสม อลันไม่เกลียดพ่อแม่ แต่ไม่เห็นด้วย และโดนเป่าหูจากคนรอบข้าง เลยผ่านไม่ชอบหน้าอลิส ทั้งๆที่เคยสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นคิงเฮนรี่จึงเห็นว่าคนที่เหมาะสมที่สุดในตอนนี้คืออลิส ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งทำให้อลิสตกอยู่ในอันตรายทุกย่างก้าว เธอไม่รู้เลยว่าใครกันแน่ที่อยากให้เธอตาย ภารกิจตรงหน้ามากมายทำให้อลิสวางเรื่องของหัวใจไว้ไกลตัว สิ่งที่เธอต้องสนใจมากที่สุดตอนนี้ คือหาศัตรูให้เจอและกำจัดให้สิ้นซาก ก่อนที่เธอจะเป็นฝ่ายถูกกำจัดเสียเอง หลังจากที่เกิดเหตุ คิงเฮนรี่เริ่มเป็นห่วงอลิสมากขึ้น จึงขอร้องให้เธอแอบมาพักผ่อนที่ประเทศไทย โดยไม่บอกให้คนอื่นรู้ และติดต่อให้นายพลศักดิ์ชัย พระสหายที่รักใคร่ชอบพอกันมานานเป็นคนดูแลตอนแรกหัวเด็ดตีนขาดอลิสก็ไม่ยอมมา เพราะไม่อยากเป็นคนขี้ขลาดหนีศัตรู แต่ทนคำขอร้องของปู่ไม่ไหว จึงจำใจต้องแอบออกมาประเทศไทยอย่างเงียบๆ มีเพียงเพตราและเจซี บอดี้การ์ดสาวคู่ใจที่ทำหน้าที่ทุกอย่างเพื่ออารักขาและรักษาความปลอดภัย นายพลศักดิ์ชัยเป็นหัวหน้าโดยตรงของดวิน เป็นทหารที่เกษียณแล้ว แต่ยังทำหน้าที่ควบคุมหน่วยปฏิบัติการพิเศษอยู่อย่างลับๆ ศักดิ์ชัยส่งดีทีมมาดูแลอลิสแต่ในทีมไม่มีดวิน เพราะเขากำลังพักร้อนอยู่ที่เกาะ และสั่งห้ามไม่ให้ใครติดต่อเด็ดขาด วันแรกที่ดีทีมเข้าประจำการ ทุกคนต่างตกตะลึงกับความงามสง่าของอลิส เจ้าหญิงผู้เพียบพร้อม งามจนแพนเสียดายแทนพี่ชายตัวเองที่อดยลโฉมเจ้าหญิงแห่งฮาริสอร์ท แต่อีกไม่กี่นาทีต่อมา อลิสกลับไล่ทุกคนกลับ เพราะต้องการความเป็นส่วนตัว และไม่ชอบที่มีคนไม่รู้จักมาอยู่รอบๆตัวเธอนายพลรีบแจ้งไปที่คิงเฮนรี่ทั้งสองฝ่ายต่างไม่สบายใจในความไม่ปลอดภัยของอลิส แต่ก็ต้องยอมเพราะความดื้อรั้นของนาง ก่อนงานเลี้ยงจะเริ่มต้นเพตราและเจซีเตรียมชุดราตรีให้อลิสอย่างสวยหรู แต่ยังไม่ทันจะได้โชว์ความอลังให้แขกในงานได้เห็น เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อคนร้ายได้แฝงตัวเข้ามาอย่างแนบเนียน และแอบลักพาตัวอลิสไปอย่างอุกอาจ แต่สุดท้ายเธอก็กระโดดลงจากเรือหนีมาได้ร่างของอลิสหมุนคว้างอยู่กลางทะเลซัดเซไปตามกระแสคลื่น และแล้วเหมือนคนบนฟ้าที่ใดที่หนึ่งได้ขีดเส้นชีวิตให้ร่างของอลิสพัดพามานอนนิ่งอยู่ที่ริมชายหาดบนเกาะร้างที่ดวินพักร้อน ดวินเห็นร่างของหญิงสาวในชุดราตรีแปลกตาขาดวิ่นสิ้นความเป็นโอโตกูจนเกือบหมดด้วยสัญชาตญาณของนักรบเขารีบไปช่วยด้วยการผายปอดและปั๊มหัวใจให้และด้วยทักษะการช่วยชีวิตขั้นเทพ ร่างไร้สติของอลิสก็กลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ทันทีที่สมองเริ่มทำงานเหตุการณ์สุดท้ายยังคงค้างคาอยู่ในสมองทำให้เธอคิดว่าดวินคือหนึ่งในคนร้ายเธอจึงรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีเหวี่ยงฝ่ามือฟาดลงบนใบหน้าของดวินอย่างแรงดวินถึงกับจี๊ดทนไม่ได้เข้ามารวบตัวจนในสุดท้ายดวินก็สามารถรวบตัวอลิสไว้ได้ด้วยฝีมือที่เหนือชั้นอลิสถูกดวินมัดมือมัดเท้าและนั่งสอบปากคำอลิสเห็นว่าดวินไม่ใช่คนร้ายแน่ๆเลยบอกความจริงว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงดวินถึงกับหัวเราะและสวนกลับว่าเจ้าหญิงที่ไหนจะตกน้ำและมาเกยตื้นอยู่แบบนี้ดวินคลายเชือกและปล่อยให้เธอเป็นอิสระทันทีที่โดนปล่อยอลิสจะหาทางกลับเข้าฝั่งหรือหาชาวบ้านมาช่วยแต่เธอต้องพบกับความจริงอันเจ็บปวดเพราะเธอไม่สามารถออกจากเกาะนี้ได้ ไม่มีใครนอกจากดวินซึ่งหมายความว่าจะต้องอยู่บนเกาะกับผู้ชายแปลกหน้าที่เธอไม่ถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็น ติดตามเรื่องราวชะตาชีวิตลิขิตรักของเจ้าหญิงอลิสและดวินได้ในละครเรื่องลิขิตรัก The Crown Princess เร็วๆนี้ทางไทยทีวีสีช่อง 3